สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ DMC Guide ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งทั่วโลกถือเป็นเทศกาลแห่งความสุขและความรื่นเริงหรรษาค่ะ แต่สำหรับเราในฐานะชาวพุทธ นับเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้มาร่วมกันสั่งสมบุญบารมี ซึ่งถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ถูกหลักวิชาอย่างแท้จริงค่ะ และในวันนี้ทางรายการของเราก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำค่ะ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุธีโกวิโท พระอาจารย์ประจำกองดวงตะวันสันติภาพ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรทุกท่านนะ
และคุณพรชนกนิธิการตัวแทนกรรมการจากบ้านสวนตะวันธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ก่อนเลยเจ้าค่ะว่าที่มาของกิจกรรมนี้แล้วก็วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไรเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรนะชาว DMC ทั่วโลก ที่มาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก่อนอื่นพระอาจารย์จะขอแนะนำโครงการตักบาตรพระ 365 รูปณบ้านสวนตะวันธรรมในวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้ สถานที่จัดงานก็คือจัดงานที่สวนสาธารณะหมู่บ้านมนสิกาภายในบ้านสวนตะวันธรรม ขออนุญาตแนะนำสถานที่บ้านสวนตะวันธรรมเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ
เจ้าค่ะ
ส่วนแรก จะเป็นคอนโดนิติบุคคลอาคารชุดบ้านสวนตะวันธรรมเป็นสถานที่ซึ่งมีผู้คนพักอาศัยอยู่ส่วนที่2เป็นบ้านเดี่ยวซึ่งมีการปลูกพักอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ส่วนที่3เป็นหมู่บ้านจัดสรร ชื่อว่าหมู่บ้านมนสิกา ซึ่งบริเวณบ้านสวนตะวันธรรมเนี่ยมีที่ประมาณ400ไร่
เจ้าค่ะ
ก็มีบริเวณที่ร่มรื่นมีต้นไม้เยอะ ทางกองดวงตะวันสันติภาพ ซึ่ง สังกัดสำนักต่างประเทศโดยมีหัวหน้ากองก็คือพระอาจารย์ดร.ปวิทัยวชิรวิชโช
เจ้าค่ะ
ซึ่งท่านเป็นผู้ดูแลโครงการนี้จุดประสงค์ในการจัดตักบาตรในครั้งนี้ ข้อที่1เลยก็คือเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ประการที่2ก็คือ นำภัตตาหารที่ได้จากการตักบาตรพระ 365 รูปไปช่วยใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่ง4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เกิดภัยพวกเราก็รู้ๆกันอยู่
เจ้าค่ะ
ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการตักบาตร2ล้านลูกทั่ว ไทย ซึ่ง ในการตักบาตร365 รูปเนี่ยเหตุผลที่เราเอาตัวเลข365 รูปเนี่ยเนื่องจากว่าก็จะมีคน พูดกันเยอะนะว่า เขาไม่ได้ตักบาตรทุกวันเลย เนี่ยเราเป็นโครงการเลยว่าอย่างน้อยตักบาตรวันละรูป
เจ้าค่ะ
พอ365 วัน 1 ปีก็จัดตักบาตรครั้งเดียว
เจ้าค่ะ
365 รูปในวันเดียว
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่มาร่วมงานเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้ตักบาตรพระทุกวันเลย
เจ้าค่ะ
ส่วนประการที่3เนี่ยจุดประสงค์สำคัญที่สุดก็คือเราบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันแท้จริงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่ระลึกที่พุทธศาสนิกชนควรจะบูชากราบไหว้ มีภาษิตคำหนึ่งกล่าวไว้ว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตัมมังการบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลสูงสุดขอเจริญพร
เจ้าค่ะ แล้วการทำบุญตักบาตรพระในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะแล้วก็จัดทุกปีหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร การจัดตักบาตรลักษณะเนี่ยทางกองดวงตะวันสันติภาพเนี่ย บอกได้เลยว่าจัดเป็นประจำเราจัดตักบาตรพระระดับพัน
เจ้าค่ะ
เป็นประจำเลยนะ
เจ้าค่ะ
ทั้งในบริเวณปทุมธานีเองแล้วก็บริเวณต่างจังหวัด เราเคยไปจัดที่หัวหินไปจัดที่อยุธยา จัดที่พัทยา
เจ้าค่ะ
แต่ที่เราจัดเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยคือบริเวณในอำเภอคลองหลวงบริเวณรอบบ้านรอบวัดใกล้ๆของเรา ซึ่งเราก็จัดเป็นประจำล่าสุดเราก็เพิ่งจัดไปตักบาตรพระ 1,000 รูปที่ตลาดสดอัยยาลาเมื่อวันที่
เจ้าค่ะ
29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งผลตอบรับเนี่ย คนมาร่วมงานกันเยอะมากเลย นะก็ทำให้เราจัดครั้งนี้365 รูปเหมือนกับว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับ ท่านสาธุชนได้มาทำบุญในวันปีใหม่กันขอเจริญพร
เจ้าค่ะขอสอบถามพระอาจารย์ถึงกำหนดการของกิจกรรมแล้วก็รายละเอียดของกิจกรรมในครั้งนี้เจ้าค่ะ
ขอเจริญพรนะกำหนดการและรายละเอียดของกิจกรรมตักบาตรพระ 365 รูปที่บ้านสวนตะวันธรรมในครั้งนี้เราจะจัดในวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ตั้งแต่เวลา 6:30 น.
เจ้าค่ะ
จนถึงเวลา 8 น.บริเวณสวนสาธารณะหมู่บ้านมนสิกา ซึ่งบริเวณ สวนสาธารณะแห่งนี้นะเป็นสถานที่ที่มีต้นไม้ร่มรื่น
เจ้าค่ะ
บรรยากาศก็จะเหมือนกับว่าเราได้มาทำบุญในบรรยากาศแบบง่ายๆสบายๆ แล้วก็มีภัตตาหารและช่วงท้ายเราก็จะมีการปล่อยโคให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งพระภิกษุที่มารับบาตรในครั้งนี้ก็เป็นพุทธบุตร ในจำนวน 1,131 รูปที่จะออกไปธรรมยาตรา โปรดเหล่าเวไนยสัตว์ใน 7 จังหวัด ในวันที่ 2 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งในครั้งนี้พระภิกษุ จำนวนพันกว่ารูปเนี่ยซึ่งเราก็นิมนต์มาจำนวนหนึ่ง ท่านก็ได้กลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เพื่อจะรองรับบุญใหญ่ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราก็จะได้มาทำบุญร่วมกับท่านก่อนที่ท่านจะออกไปธรรมยาตราใน7จังหวัดต่อไปขอเจริญพร
เจ้าค่ะ สอบถามถึงคุณพรชนกบ้างค่ะว่าพอได้ทราบข่าวว่าทางบ้านสวนตะวันธรรมเนี่ยจะได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะขั้นแรกเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าเป็นเปรียบเสมือนเป็นลูกบ้านคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคือมีกิจกรรมบุญเนี่ยมาเกยถึงหน้าประตูบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะก็รู้สึกปลื้มมากที่แบบบุญนี้จะได้ทำเป็นการเหมือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิริมงคลให้กับลูกบ้านทุกคนแล้วก็เพื่อนบ้านในบริเวณใกล้เคียงค่ะก็ปลื้มมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วคุณพรชนกคิดว่าประโยชน์ที่จะได้รับจากกิจกรรมตักบาตรในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ประโยชน์ค่ะขั้นแรกก็คือต้องเป็นบุญก่อนเลยค่ะอันดับแรกค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นสิริมงคลแก่ทุกคนแล้วก็ หมู่บ้านบ้านสวนตะวันธรรมอะค่ะก็เปรียบเหมือนกำแพงของวัดอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามีกำแพงที่เข้มแข็งก็คือทั้งคนรอบๆชุมชนแล้วก็คนในหมู่บ้านเนี่ยมาร่วมกันทำแล้วอะค่ะก็เหมือนกับว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับวัดอะค่ะที่วัดจะมีกำแพงที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนในหมู่บ้านคือทุกคนก็จะได้บุญไปเต็มๆเลยอะค่ะ
ค่ะ ขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ถึงอานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นจากการตักบาตรโดยย่อเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร อานิสงส์ที่เกิดจากการตักบาตรเนี่ยก็จะทำให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติจะถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติ
เจ้าค่ะ
มีพุทธพจน์ท่านกล่าวไว้ว่าทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก โลกอยู่ได้ด้วยการให้ พ่อแม่ให้การเลี้ยงดูบุตรบุตรถึงได้เติบโตมาจนป่านนี้ ครูบาอาจารย์ให้ความรู้แก่ศิษย์ ทำให้ศิษย์ได้มีวิชาความรู้ประกอบสัมมาอาชีวะ พระพุทธศาสนาก็เช่นกัน ที่เจริญเติบโตมาได้ 2,500 กว่าปีก็เพราะ การอุปถัมภ์ค้ำชูของเหล่าพุทธบริษัทสี่ สนับสนุนให้ข้าวให้น้ำเพื่อนำ ข้าวน้ำเนี่ย มาใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมสืบต่อไป ในสมัยพุทธกาลเนี่ยอานิสงส์คนที่ได้ทำทานเนี่ยมีเยอะนะ
เจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นท่านชฎิลเศรษฐี ท่านชฎิลเศรษฐีเนี่ยมีภูเขาทองผุดขึ้นหลังบ้าน เหตุผลที่ท่านชฎิลเศรษฐีมีภูเขาทองผุดขึ้นหลังบ้านก็เพราะว่าในสมัยหนึ่ง ในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เกิดเป็นช่างทองและก็ได้ถวายหม้อน้ำทองคำบรรจุไว้ในพระเจดีย์อานิสงส์ผลบุญนั้นเนี่ยทำให้ได้มาเกิดเป็นชฎิลเศรษฐีและก็มีภูเขาทองผุดขึ้นหลังบ้าน
เจ้าค่ะ
อันนี้เป็นส่วนของ ฝ่ายบุญนะส่วนคนที่ทำไม่ดีกับพระพุทธศาสนาเนี่ย ผลก็กลับมาเช่นกัน ยกตัวอย่างพระเจ้าสุปปพุทธะ พระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยก็คือเป็น บิดาของพระเทวทัตกับพระนางยโสธรา หลังจากที่พระเทวทัตเนี่ยโดนสูบลงอเวจีมหานรกเนี่ยพระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยก็ไม่สำนึกผิดก็แค้นพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
เนื่องจากว่าทำให้พระนางพิมพาเป็นม่าย วันหนึ่งก็พาบริวารไปขวางทางเดินของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้ในวันนั้นเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้บิณฑบาตเพราะว่าโดนขวางทางบิณฑบาตทำให้อดพระกยาหาร1วัน
เจ้าค่ะ
เมื่อกลับถึงกุฏิที่พักเนี่ยพระอานนท์ท่านถามว่าที่พระเจ้าสัมมาสัมพุทธะเนี่ยทำอย่างนี้ จะมีผลอย่างไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเลยตอบว่า ดูก่อนอานนท์อีก7วันนับจากนี้ไปเนี่ยพระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยจะโดนสูบไปสู่อเวจีมหานรก ความนี้ล่วงรู้ไปถึงพระเจ้าสุปปพุทธะ ก็กลัวหนีไปบนอาคาร7ชั้น
เจ้าค่ะ
ปราสาทราชวัง7ชั้น แล้วบอกว่า ห้าม ถ้าเกิดเราลงมาในอาคารนี้นะให้กั้นเอาไว้ไม่ ให้ลงมาให้ได้
เจ้าค่ะ
แต่พอถึงวันที่7เท่านั้นม้าแก้วที่พระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยรักโปรดปรานปรากฏร้องเสียงดังอาละวาดด้วยความที่รักม้าก็เลยรีบลงมา แล้วก็ไม่มีใครขัดขวางเลย เมื่อลงมาถึง บริเวณธรณีประตูเท่านั้นเหยียบย่างไปพื้นธรณีประตูโดนสูบลงไปสู่อเวจีมหานรก
เจ้าค่ะ
นี่อันนี้ส่งผลบุญเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำดีทำบุญกับพระรัตนตรัยขอเจริญพร
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอยากให้พระอาจารย์แล้วก็คุณพรชนกค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชม DMC ทั่วโลกค่ะ
ค่ะก็ อยากเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะมาร่วมกันตักบาตรณหมู่บ้านสวนตะวันธรรมในวันที่ 31 ธันวาคมที่จะถึงนะคะเพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะแล้วก็นอกจากจะเป็นการถวายกำลังแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วเนี่ยค่ะก็ยังถือเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยค่ะก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ
ก็ขอเจริญพรนะชาวผู้ชม DMC ทั่วโลกสุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์อยากจะฝากท่านผู้ชมชาว DMC ทั่วโลกไว้ดังนี้นะ ในวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม 2558 ที่จะถึงเนี่ยนะ ก็มีการจัดตักบาตรพระ จำนวน 365 รูป ในเวลาตั้งแต่ 6:30 น.จนถึงเวลา 8 นาฬิกา บรรยากาศในวันนั้นเนี่ยก็เป็นลักษณะการตักบาตรในสถานที่ร่มรื่น เป็นบรรยากาศที่ง่ายๆสบายๆ ก็เหมือนกับว่าเรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนั้น ก็ขอเชิญชวนท่านที่ อยู่บริเวณในอำเภอคลองหลวง แล้วก็ ผู้ที่ได้มาอยู่ธุดงค์ ในวันปีใหม่ก็จะมีการอยู่ธุดงค์กันก็ขอเชิญนะก็จะมีรถรับส่งมา บริเวณ ที่พักเลย ในการที่ เราตักบาตรพระภิกษุ 365 รูปซึ่งเป็นพระภิกษุที่จะออกไปธรรมยาตราเนี่ย เป็นบุญใหญ่นะ ภาษาบาลี พุทธพจน์บทหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าสมนานันจะทัสนังเอตัมมังคารมุตตมัง
เจ้าค่ะ
การเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด เราเห็นสมณะจำนวนเยอะๆคนที่ไม่ศรัทธาก็จะเกิดศรัทธา คนที่ศรัทธาแล้วก็จะศรัทธายิ่งๆขึ้นไป ถ้าเรามารวมกัน โดยมีเหล่าพุทธบุตรท่านก็พร้อมแล้ว อุบาสกอุบาสิกาเรามาเติมเต็มความสมบูรณ์ตรงนี้กัน พระอาจารย์ก็อยากจะฝากเอาไว้ นะว่าพวกเรานะเราพุทธบริษัทสี่เนี่ย ทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาต้องร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เราต้องช่วยเหลือกันสามัคคีกันในยามที่ศาสนามีภัย เราจะต้องมีความสามัคคีกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราจะต้องนำภาพความสำเร็จภาพคนที่มารวมตัวกันทำความดี เยอะๆให้ออกไปสู่สายตาของชาวโลกทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอฝากโอวาทของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยท่านให้โอวาทในการที่จะรวมสงฆ์รวมคนมาทำความดี
เจ้าค่ะ
ท่านกล่าวไว้ว่าพุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว และพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวเช่นเดียวกันขอเจริญพร
เจ้าค่ะ และในวันนี้นะคะทางรายการค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์สุธีโกวิโทพระอาจารย์ประจำกองดวงตะวันสันติภาพค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เจริญพร
และขอขอบคุณคุณพรชนกนิธิการตัวแทนกรรมการจากบ้านสวนตะวันธรรมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจตักบาตรปีใหม่พระ 365 รูปณ บ้านสวนตะวันธรรมสวนกลางหมู่บ้านนมัสสิกาในวันพฤหัสบดีที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ในเวลา 6:30 น.ถึง 8 น.สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0940039785 และ 0876869420 ค่ะโดยมีรถรับส่งนะคะจากโถงช้างสำนักงานใหญ่ค่ะแล้วก็ค1กับค32ค่ะรถออกในเวลา 5:30 น.ถึง 7 น.ค่ะ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากคุณผู้ชมสามารถแนะนำรายการมาได้ที่ 0832217770 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ